เอาหัวออกว้ายจ้าเอ
อะไร
จ้าเอ
เดี๋ยวดูสิ
จ้าเอ
ใส่ชุดไหน
ใส่ชุดว่ายน้ำเลยจึงจึงจึง จ้าเอไกลว่ะยาวะ
โอ้โอ้โอ้
เออใส่แขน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 มา
ใส่แขนเสื้อสิลูก
เอาแขนมาเอาแขนมา
มาเร็วมา
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอ้เดี๋ยวไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำ ไปว่ายน้ำ
สวยจังเลยเออแขนข้างหนึ่ง
อ่า
จ๋า
ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน อ่ะ นี่ โอ้หาแขนไม่เจอ
โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บปะเจ็บปะ
ไหนดูสิลูก
นี่ไงชุดสวยชุดสวย
โอ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะชุดสวยนี่ไงใส่ชุดสวยดูชุดดิ
้ ไหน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 ย่าดูสิโอ้
เอ้ยไก่สวยจังเลย
สวยจังเลยโอ้
ข้างหลังมีเว้าด้วยเว้ย
ไหนดูสิลูก ไหนย่าดูข้างหลังสิ
ว้าย
โอ้โห
อันกันแหนมเลย
โอ้โห
แหนมปะเน
ไปี่ไปนะ
ย แหนมเปล่า
ไปไป ไปไปไป